ศีลธรรมเนี่ยเกิดขึ้นแล้วในโลกทุกคนต้องแสวงหาทุกคนต้องปฏิบัติจึงจะได้จะไปถามเป็นคนประเภทบัวใต้น้ำถามแล้วรู้ไหมบุญไม่รู้รู้ไหมบาปไม่รู้รู้ตัวเองไหมบอกไม่รู้ทำบุญมาตั้งแต่หนุ่มยันแก่ไม่รู้อะไรสักอย่างทีนี้เรามาวัดเราก็ต้องเริ่มทำความรู้ทำความเข้าใจก็มาวัดทำไมมาวัดต้องไปนั่งสมาธิสิไปฟังธรรมปฏิบัติธรรมไปเอาบุญสิไปทำให้จิตใจดีใจเราไม่ดีมาวัดจะได้ใจดีใจเราไม่สบายมาวัดจะได้สบายกลับไปพอรู้เรื่องใจแล้วเราก็เข้าวัดถูกพระพุทธเจ้านี่ที่สอนคนก็ต้องการสอนอย่างนี้ทำไมพระเจ้าจึงถามแบบนั้นรู้ไหมแสดงว่าเมื่อก่อนคนเราเนี่ยไม่มีใครรู้เหมือนกันทั้งหมดแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ไม่รู้เหมือนพวกเราแต่พระพุทธเจ้าได้ศึกษาและค้นคว้าปฏิบัติพระพุทธเจ้าจึงได้รู้จิตของพระพุทธเจ้ารู้จักความสงบเท่านั้นเองทุกสิ่งทุกอย่างมันก็รู้ขึ้นมาได้จากใจตัวเองเรามาวัดถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมไม่มีสมาธิถามอะไรเราก็ไม่รู้เพราะเราไม่รู้ว่าจิตเราเป็นอย่างไรสงบเป็นอย่างไรแต่ถ้าเราได้มาพุทธปฏิบัติแล้วเราก็จะเริ่มรู้เข้าใจขึ้นมาว่าอ๋อมาวัดนี่ทำใจให้มันสงบเองมันก็เริ่มมีปัญญามีสติรู้จักบาปบุญขึ้นมาได้